เมื่อนานมาแล้วเชอรี่ทิโกเอสและส้มเป็นเพื่อนรักกัน พวกเธอเป็นนักเต้นระบำโรงละครของเมืองแห่งนี้ทุกๆคืน พวกเธอต่างเต้นอย่างสนุกสนานตามอาชีพของเธอ แล้ววันหนึ่งเชอรี่ก็เปลี่ยนไป ส้มได้สังเกตเห็นที่กำลังเต้นอยู่นั้น สีหน้าของเชอรี่ทิโกเอสซีดจางไม่ยิ้มแย้ม วันแล้ววันเล่า เชอรี่ทิโกเอสก็ทำตัวแปลกๆ จนวันหนึ่งเชอรี่ทิโกเอสหายตัวไปจากวง คนในวงต่างพากันตกใจและเศร้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส้มได้ออกตามหาเชอรี่อยู่หลายชั่วโมง ไปตามหาที่ไหนก็ไม่เจอ วันต่อมาส้มไปที่บ้านของแม่ของเชอรี่ทิโกเอสได้บอกกับส้มว่าเชอรี่ทิโกเอสได้เสียไปหลายปีแล้วนะลูก ส้มตกใจมากฮะ เป็นไปได้ไง แล้วคนที่เต้นอยู่ข้างฉันทุกวันคือใคร ส้มเข้าไปในห้องและได้พบพลังงานบางอย่างอยู่ด้านหลังเธอ เสียงกระซิบที่ปลายหูได้ยินว่า ขอบคุณนะ ที่เป็นเพื่อนกัน